สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขผู้สุขคนเด้อ มื้อนี้ผม พาพี่น้องมาเบิ่งสวนข่าอีกสวนหนึ่งนะครับเนาะ ข่าเกษตรแดงใหญ่เด้อครับ สวนนี้ครับ ตัวนี้ครับยาวประมาณ2 เมตรกว่าเกือบ3 เมตรครับพี่น้อง อายุเท่าใดพี่น้องวะ8 เดือนครับพี่น้องยังบ่ทันถึงปีเด้อครับนี่ตัวนี้เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ตัวเมียครับ นี่ครับสังเกตเบิ่งใบใหญ่ครับพี่น้อง ใบใหญ่ ถ้าเป็นตัวผู้มันจะเป็น ใบน้อยๆจักน้อยแล้วก็ลำสิน้อยกว่านี้ครับคือจังคลิปผ่านๆมาตัวผู้ ครับ คือจังสวนของแม่อ้อย ครับ วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบ่ให้มันอมน้ำครับแต่ว่าข่าตัวนี้สิบ่มักน้ำปานใดเด้ครับพี่น้อง บ่แม่นว่ามีน้ำซุ่มน้ำ หลายๆก็สิให้มันงามเลยบ่แม่นเด้ครับปัญหาของมันก็คือคันอมน้ำแล้วใบมันสิแห้งสิไหม้เด้ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิยกร่องตัวนี้ครับ ยกร่องขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้เวลาให้น้ำเพิ่นสิให้มันนี่ให้มันไหลลงพานลงไปปูนครับ ไหลลงพานลงไปพุ่นอย่าให้มันขัง ครับตัวนี้เพิ่นสิยกร่องขึ้นเพิ่นสิ ข่านี่เพิ่นสิปลูกทั้งนี้ครับเป็นคู่ปลูกทั้งคู่ ปลูกทั้งร่องครับบ่ว่ามันปลูกในร่องเลยครับ ยกขึ้นไปแล้วครับ ถ้าเป็นข่าเกษตรแดงข่าเกษตรไอ้ <coughs> ตัวผู้คือจังอันของลุงกำสิเพิ่นสิปลูกก้นลงไปขุมบักเล็กเพิ่นนี่ครับ30 เซน มันเพื่อว่าบ่ให้มันขึ้นโค่นครับ บ่ให้มันขึ้นโค่น ตัวนี้งามครับพี่น้อง สำคัญขึ้นนี่ครับเดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่ง โอ้ละครับ เกลี้ยงครับ หกจะเทิงๆสิเลยครับข้างล่างเบิ่งเอาเลยครับพี่น้อง โอ้ละครับเพิ่นตัดแต่งดีขนาด โอ้ละครับ โอ้ยเป็นตาสะอ่อนบ่ครับ เบิ่งนอเลยนอนี่ใหญ่ครับครับ พูดถึงว่านอนี่ เบิ่งลำเลยครับเบิ่งมือผม โอ้ละครับ ทั้งลำสิครับโอ้ยลำใหญ่ นอนอยู่ห่วยซ้ำกำปั้นบ่ละครับ อันนี้คือข่าเกษตรแดงใหญ่ตัวเมียครับ นี่เพิ่นสิยกร่องไปนี่นี่ปุ๋ย <coughs> เพิ่นสินี่เพิ่นสิมีแกบใส่พร้อมครับจังซี่ครับ ใส่ฝุ่น เพิ่นก็บ่ใส่ปุ๋ยอีหยังดอกครับปุ๋ยเคมีแทบสิบ่ได้ใส่นะครับเพิ่นสิใส่อาศัยฝุ่นกับนี่แหละครับแกบสำคัญ ให้มันล้วนมันซุยครับ กับ EM แน่เพิ่นมาหด ครับ งามครับ สวนนี้ครับ ปัญหาช่วงนี้คันผู้ใดปลูกน้ำร่องหรือว่าคันบ่ยกร่องขึ้นจังซี่ครับคันบ่แก้ไขปัญหาบ่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือใบไหม้ครับมันสิอมน้ำ ครับใบไหม้ บ่แม่นเชื้อโรคเด้ครับคันมันอมน้ำแล้วสิเป็นจังซั่นครับ งามครับ ทศวรรษครับพี่น้องโอ้ย เบิ่งแล้วครับก่อใหญ่ครับอีหลี7 เดือนเด้ครับนี่ พูดเลยครับ นี่สิ เบิ่งก่อนี่ครับเป็นแต่ พูดเลยครับ โพดเรือครับอีหลี วันละไม่ไผ่เอารถ ไม้ไผ่กับว่าปานบัดนี้ ครับ โอ้ย คักเนี่ยคักอีหลี อยู่นี่คือสิประมาณ <coughs> 300ครับ300กว่า300ความสูงนี่ครับความสูงนี่ประมาณ3 เมตรครับนี่ครับ3 เมตรได้ครับพูนประมาณปลายพุ่น นี่ครับ ก็เห็นค่าสูงส่ำนี้บ่ครับ3 เมตรกว่าจ้อยครับพี่น้อง ครับ ปวดเรือครับอีหลี แต่เพิ่น โอ้เพิ่นเฮ็ดเอาคัก ป่าเราเฮ็ดเอาคักอยู่นี่ครับมื้อนี้เราบ่อยู่ บ่มา เบิ่งหลอดมีฮอดเก้าอี้นั่ง คักส่ำใดครับหม้องเซาห่มปานนี้ครับ ควร สวนตรงฟ้ากันไปนั่นเพิ่นขายแล้วครับขาย 80,000 บ่ มาเหมาเอาเลยครับ ปัญหาใหญ่ก็คือนี่แหละครับนี่ตัวนี้แหละครับต้องยกร่องขึ้นครับ ยกร่องคือเฮาสิปลูกมัน แล้วก็มาขึ้นนี่ปลูกทั้งพี่ เวลาน้ำมาหรือว่าเวลาให้น้ำย้ายมันอมน้ำครับย้ายน้ำขัง ถ้าน้ำขังแล้วเป็นเรื่องเลยครับพี่น้อง ใบสิออกใหม่เลย เป็นใหม่ไปเลยครับใบ ลักษณะของใบใหม่ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง งามครับ แต่แถวนี้นี่ครับ แถวนี้เป็นข่าเกษตรแดงมันตัวผู้ก็มีครับนี่ก็มีตัวผู้ ครับปนกัน สองแถวนี่ครับเป็นตัวผู้ ที่เห็น นี่แหละครับ อันนี้ว่ามันเชื้อโรคเด้ครับพี่น้อง <coughs> ตัวนี้สิว่ามันเชื้อโรคอันนี้คือว่ามันอมน้ำ อมน้ำ น้ำมันขังครับน้ำขังข้างล่าง ระบายมันสิเป็นจังซี่แหละครับ ครับ เป็นใหม่ๆจังซี่แต่ว่าบ่ตายเลยครับนั่นก็ปืนคือเก่า แต่มันเสียเวลาเฮาเพราะว่าอย่างว่าที่แพทย์เพิ่นเขาเจ้าอยากได้จังซี่เฮาก็ขายบ่ได้เด้ครับ นี่ครับ มันเป็นใหม่ๆจังซี่ คือทรงคือคาขาดคาตายนี่บ่แม่นเด้ครับ นี่หมายความว่ามันอมน้ำแต่ก็มันสิ ไงซ่าว่าซะไง ไงประทานหมู่ ครับนี่ แบบนี้ครับ แต่ก็ซุ่มนี่โอเคแต่อันนี้ข่าเกษตร ตัวนี้ครับแถวนี้มันจะเป็น ตัวผู้ครับ ตัวผู้คือจังของไอ้ลุงกำของแม่อ้อยป้าอ้อย ที่ผมทายมานี่ตัวผู้มันสิ นี่มันจะเป็นใบจังซี่ครับพี่น้อง กับข่าเกษตรที่กันล่ะครับนี่ ข่าเกษตรแดงใหญ่ที่กันล่ะครับ ตัวนี้ครับ ถัดมาวันนี้คือ ตัวเมียครับช่วงนี้ เป็นตัวเมีย ครับ ลำบักใหญ่ครับ เป็นสะอ่อนน้ำเพิ่นอยู่ครับนี่ ผมจะพาไปเบิ่งก่อละพันเด้อที่เพิ่นขายกัน ก่อซ้ำใดก่อละพันครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับก่อละพัน ข่าเกษตรแดงใหญ่ ตัวเมียครับนี่ก่อละพันเป็นซื้อขายกันครับ ซุ่มนี่ก่อละพันครับพี่น้อง เนี่ยครับก่อละพันซุ่มนี้ ถ้านี่ครับถ้าซ้ำๆนี่ก็ นี่ครับ500ครับ ซุ่มนี้500ครับ ลดย่อนกันไปกันก่อใหญ่ก่อน้อยหรือว่าสิ เริ่มต้นตั้งแต่300 400 500ขึ้นไปแล้วถ้าสิเพิ่นสิว่ากันเอาครับ คุยกันเอา นี่แหละครับคืออมน้ำนี่ครับนี่ บ่แม่นข่าตายเด้อครับ อันนี้คืออมน้ำ อมน้ำ หมายถึงว่าน้ำขังหาก ขังนอมันครับ แต่ว่าส่วนมากข่าเพิ่นสิบ่มีปัญหา สวนนี่ครับ หน้าฝนระวังยากครับพี่น้อง เบิ่งโลดครับเบิ่งขี้ฝุ่นที่เพิ่นใส่ มีตั้งแก่ งามหลายครับพี่น้อง ดินโอ้ยล้วนซุย โอ้แล้วครับ งามครับ โพดแล้ว ระบบน้ำเราสิใส่น้ำนี่ครับท่อ ก็สิดึงน้ำขึ้นมาเพิ่นก็สิปล่อยน้ำ ปล่อยลงมาลงมา ให้มันไหลลงปุ่นให้มันค่อยแห่งดีครับพี่น้อง ถ้าที่เฮาว่าเสมอกันจังซี่ให้มันค่อยลงแห่งดีครับ โอ้ยผมอ่อนซ้อนคา สวนนี้ครับ ถัดออกมานี่ก็แม่นหน้าครับเขาหน้าเขาเพิ่น แต่ว่าสวนนี้นี่เพิ่นบ่ทันได้ขายเด้ครับพี่น้องอันนี้ผมมารีวิวให้เบิ่งซื่อๆเพิ่นยังบ่ทันได้ขายเพราะว่าเพิ่นขายไปแล้วสวนหนึ่งก็ ฝากกันไปนั่นแหละครับ ฝากกันไปหั่น ว่าความงามหรือว่าที่เฮาถ้าเฮาสิป้องกัน เฉพาะหน้า บ่ให้ ข่ามันมีปัญหาเวลาเฮาขายก็คือได้ขายโลดอันนี้คือว่ากันนะมันอมน้ำแล้วกันใบมันใหม่แล้วมันบ่ได้ขายเลยครับอย่าได้เงินเพิ่นก็บ่ได้ครับ บ่มีค่าขาย สวนมันสิฟื้นได้ครับ ฟื้นได้ก็บ่ใหญ่ทันทีทันใดเด้อครับ ต้องอาศัยเวลาจักหน่อย ครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ผมก็ พาพี่น้องมาเบิ่งความงามของข่าสวนอีกสวนหนึ่งครับพี่น้อง ขอบคุณหลายเลยครับที่ติดตามรับชมครับพี่น้องขอบคุณมากครับ งามครับ งามหลายสะอ่อนหลาย โอ้ยเพิ่นเฮ็ดสะอาดครับ แล้วครับ